สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งแล้ว นะครับสำหรับ Live สดของพฤหัสหัดแปลภาษาญี่ปุ่น วันนี้เราก็เอาคำในนิยายนะครับ มาช่วยกันแปลกันอีกเหมือนเดิมนะครับ โดยวันนี้เราจะเอาจากหนังสือเรื่อง อาโอมิคังโนซัตสึยินหรือฆาตกรรมคฤหาสน์น้ำเงินอาโอมิกังนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดู กันเลยดีกว่านะครับ ครับ วันนี้เราจะลองรูปแบบใหม่ดูนะครับ ก็จะทำเป็น แบบใช้ Adobe นะครับ ว่าจะเป็น ครับ ก็วันนี้เราจะคุยกันถึงเรื่องคำว่า คำง่ายๆที่แปลยากอีกแล้วนะครับส่วนใหญ่นะครับคำง่ายๆนี่แหละครับที่แปลยากนักยากหนานะครับก็คือ โดกะชิเตะ จะแปลว่าอย่างไรเราไปดูกันนะครับตอนนี้ก็ทักทายทั้งท่านที่กำลังดูไลฟ์สด รวมทั้ง ท่านที่ ดูย้อนหลังนะครับก็สวัสดีทุกท่านเลยเรามาดู การหัดแปลนิยายญี่ปุ่นนะครับ โดยวันนี้เราจะเป็น นิยายของนะครับ อัตสึกาวะ ทัตสึมินะครับ ฆาตกรรมคฤหาสน์น้ำเงินอาโอมิกัง ก็อาโอมิคังโนะซัตสึยิ ครับซึ่งเพิ่ง ออกวาง ตลาดไปเมื่อวันเดือนธันวาคมนี้เองนะครับเมื่อเช้าไปดูที่ B2S นะครับก็ยังวาง ประดับแผงเป็นหนังสือใหม่อยู่เลยนะครับ ก็ถ้าใครเข้ามาสำหรับคนที่ดูไลฟ์สดนะครับก็เข้ามาทักทายกันได้ครับให้กำลังใจ ของแอดมินหน่อยครับ วันนี้เราจะไปดู เรื่องของนะครับ การแปลนิยายจากสำนวนในหนังสือเรื่องฆาตกรรม คฤหาสน์น้ำเงินอาโอมิคังนะครับ เป็นไงบ้างครับ ก็ สำนวนในวันนี้นะครับ โอ้ <laughs> ใช่แล้วคุณโทมัสนะครับ บอกมาว่า สวัสดีเนื่องในตรุษจีนครับ <laughs> จริงเลยครับสวัสดีสุขสันต์วันตรุษจีนนะครับ ก็วันนี้ถ้าเป็น คนจีนเขาเรียกว่าชิวหยี นะครับชิวหยีคือวันที่2นะครับจริงๆแล้วก็ ธรรมเนียม ญี่ปุ่นกับธรรมเนียมไทยนี่ไม่ค่อยต่างกันเลยนะครับสำหรับวัน ธรรมเนียมญี่ปุ่นกับธรรมเนียมจีนครับก็คือเขาจะ3วันแรกนะครับก็จะไม่ทำงานกัน นะครับถ้าเป็นคนจีนก็เรียกว่าชิวอีกชิวหยีชิวซาเนี่ยนะครับเราจะไปทำงานกันชิวสี่แต่ปีนี้รู้สึก ชิวสี่นี่จะเป็นวันอาทิตย์ ก็เลื่อนไปทำงานวันจันทร์นะครับแต่ว่าคนญี่ปุ่นเขา เปลี่ยนปฏิทินนะครับไม่เอาตามตรุษจีนแล้วเขาไปทำธรรมเนียมเดียวกันในวันที่1 2 3 มกรานะครับคนญี่ปุ่นจะเริ่มทำงานวันที่4 มกราคมนี้ก็เอาธรรมเนียมจีนแต่แปลงเป็นปฏิทินฝรั่งไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยแต่วันนี้เรามาดูสำนวน本当に今夜はどうかしているก็อย่างที่อธิบายไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วรีวิว นิยายเรื่องนี้ไปแล้วนะครับว่า เมื่อเพื่อนของคาสึรางิ นักสืบนะครับตัวเอกของเรา นักสืบแต่ว่าอายุเพิ่งจะ17เองนะครับแล้วก็เพื่อนทาโดโกโรกับมิตานินะครับก็เป็นเพื่อนร่วมชั้น ก็มาหาที่คฤหาสน์อาโอมิกังที่เป็นคฤหาสน์ของคาสึรางินี่เองนะครับแล้วก็ปรากฏว่าพี่ชายของคาสึรางิที่ชื่อทาดาชิซึ่งเป็นตำรวจด้วย นะครับ ตายในลักษณะที่ว่าเหมือนกับเอาปืนยิงตัวตายนะครับ ก็เลย ค่อนข้าง ศพน่าจะไม่น่าดู มากมากเลยนะครับแล้วก็ ครู ที่เป็นครูสอนพิเศษของ นะครับนัตสึโอะซึ่งเป็นลูกของ คุณ อา ของคาสึรางินะครับ ก็ครูคนนั้น ก็ออกไปดูสภาพน้ำท่วมอยู่ในสภาพที่พายุเข้านะครับ ก็เริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆน้ำในแม่น้ำนะครับเขาก็จะไปดู แม่น้ำว่าสูงขึ้นแค่ไหนแล้วนะครับ ก็ ออกไปแล้วก็หายไปเลย ก็อยู่ในสภาพนี้ ก็เลยทำให้อันนี้เป็นคำบรรยายนะครับ แต่ว่าก็น่าจะเป็นความคิดของทาโดโกโรเพราะว่านิยายเรื่องนี้เหมือนกับเขียนในมุมมองของทาโดโกโรนะครับ แล้วเขาก็ ใช้คำนี้ครับ本当に今夜はどうかしている本当に今夜はどうかしているอันนี้คือ การบรรยายความรู้สึกของทาโดโกโรนะครับว่าโอ้ นะครับ พี่ชายของคาสึรางิก็ตายครูสอนพิเศษของเด็ก ก็หายสาบสูญ แล้ว อันนี้จะแปลเป็น ภาษา ไทยว่าอย่างไรดีนะครับก็เป็นโจทย์ในวันนี้ ก็ก่อนอื่นเราไปดูก่อนคำว่า โดกะสเตอิลุเนี่ยนะครับจริงๆมันก็แปลได้ว่าสเตอิลุแปลว่าทำใช่ไหมโดกะแปลว่าทำอย่างไรโดกะสเตอิลุก็แปลว่าทำอย่างไรนะหรือ อะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งมันไม่ใช่เลยจริงๆแล้วเราต้องดูก่อนอย่าไปแปลนะครับมั่วซั่วเราต้องดูก่อนว่า คำว่าโดกะสเตลุเนี่ยเป็นสำนวนหรือเปล่า ก็ง่ายๆครับสมัยก่อนต้องไปเปิดดิกเล่มบัลเล่ม นะครับแต่สมัยนี้ เราสามารถที่จะหาจาก Google ได้ นะครับ ผมมักจะหา กูยิโชนะครับกูยิโชนี่ชื่อมันก็เป็น dictionary ของ Google หรือว่า Google นะครับจริงๆแล้วก็เอา dictionary ของคนอื่นๆเนี่ยนะครับมารวบรวมเอาไว้เท่านั้นเองนะครับอันนี้ก็เป็น รวบรวมจาก dictionary อะไรก็ไม่ได้ดูแล้วนะครับรู้แต่ว่าหาจาก หน้าเว็บไซต์ของ Google ออกมาได้นะครับ โดกะสเตอิรุเนี่ยนะครับ ในที่นี้เนี่ยเขาจะแปลว่า ไทโดนาโดงะฟุซึโตจิกัตเตอิรุนะครับไทโดแปลว่าท่าที นะครับ จริงแล้วมันน่าจะแปลว่าทัศนคติได้ด้วยนะครับ ท่าที ฟุซึโตจิกัตเตอิรุแตกต่างกับท่าทีเป็นต้นเนี่ยแตกต่างจากปกติ แตกต่างจากธรรมดา หรือว่าเฮด นะครับ น่าประหลาด ประมาณ นะครับอย่างเช่นตัวอย่างนะครับโคโนโกโร โดกะสเตอิรุนอย่างไรกะ นะครับหมู่นี้นี่จะเป็นอะไรไปนะนะครับ ประมาณนี้ใช่ไหม ท่าทีแตกต่างจากปกติเราจะแปลตรงๆเลยว่าหมู่นี้เธอท่าทีแตกต่างจากปกตินะอย่างคำนี้นะครับเราจะบอกว่าหมู่นี้ท่าทีเธอแตกต่างจากปกติก็แปลกๆใช่ไหมฮะ หมู่นี้เป็นอะไรไป นะครับ เป็นอะไรไปหรือเปล่า แปลกๆนะอะไรประมาณนี้ครับโคโนโกโร โดกะสเตอิรุนอย่างไรกะ ก็จะแปลประมาณ นะครับอันนี้คือคำว่าโดกะสเตอิรุนะครับ คราวนี้ แล้วคำนี้ล่ะ本当に今夜はどうかしているจะแปลว่าอย่างไรดี ครับตอนนี้ มีคนที่ดูไลฟ์สดอยู่2ท่านนะครับจะลองแปลเข้ามาไหมครับจะติ๊กตอกติ๊กตอกหน่อยไหม ว่า本当に今夜はどうかしている จริงๆแล้วมันก็แปลได้หลายอย่างแล้วก็ไม่มีอะไรที่เรียกว่าถูกหรือผิดนะครับมีแต่ ผิดก็มีนะครับไม่ใช่ไม่มีแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมักจะแปลกัน ถูกนะครับแต่ว่ามัน ใช้คำได้ดีหรือไม่ดีก็อยู่ที่สำนวนใครสำนวนมัน อันนี้แหละครับคือสิ่งที่นะครับข้อแตกต่างของนักแปลถ้านักแปลสองคนแปลหนังสือเล่มเดียวกัน สำนวนออกมาก็ต่างกันอันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดาครับ ถ้าเหมือนกัน มากๆก็อาจจะกลายเป็นการลอกเลียน กัน นะครับ คราวนี้คำนี้เราจะแปลว่าอย่างไรดีครับเบื้องต้น เราก็จะแปลว่า本当に今夜はどうかしているก็คือคืนนี้นะครับどうかしているแปลว่าท่าทีอะไรที่ต่างจากปกติครับก็คือผมชอบแปลอย่างครับเป็นอะไรไปแล้ว คืนนี้เป็นอะไรไปแล้วจริงๆก็อันนี้เป็นสิ่งที่มักจะแปลนะครับどうかしているก็คือมันผิดจากปกติก็คือเป็นอะไรไปแล้ว คืนนี้เป็นอะไรไปแล้วจริงๆแต่มันก็แปลกๆนะแรกๆผมก็แปลอย่างแล้วพอกลับมาอ่านทวนดูอีกทีคืนนี้เป็นอะไรไปแล้วจริงๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งไอ้คืนนี้เนี่ยนะครับ คืนนี้มันไม่ใช่ บุคคล ไม่ใช่ อะไรที่จะสามารถเป็นอะไรหรือไม่เป็นอะไรได้เพราะ คืนกลางคืนมันเป็นธรรมชาติของมัน นะครับ คืนนี้เป็นอะไรไปแล้วจริงๆมันก็เลยไม่ใช่ คำตอบที่ดีแต่จริงๆมันก็พอจะสื่อความหมาย ได้นะครับก็คือ เกิดเหตุฆาตกรรม มีคนหายสาบสูญคืนนี้มันเป็นอะไรไปแล้วจริงๆ ก็พอจะอยู่ได้แต่พอผมอ่านทวนอีกทีหนึ่งผมก็เลย แก้เป็นอย่างนี้ครับ คืนนี้ช่างผิดปกติจริงๆก็คือ ผิดปกติไหมล่ะอยู่ๆมีคนถูกฆาตกรรมหนึ่งคนครับคืนนี้ช่างผิดปกติจริงๆ ครับ แล้วก็ไม่เพียงแต่ถูกฆาตกรรมเท่านั้นนะครับ ยัง เรียกว่าอะไรครับยังมีคนหายสาบสูญไปด้วยนะครับแล้วก็ดูคำว่า どうかしている นอกจากจะแปลว่าท่าทีที่แตกต่างจากปกตินะครับ ก็คือ เฮนดะเฮนดะก็คือเรื่องของอะไรที่มัน ผิดปกตินะครับแปลกประหลาด จริงๆจะแปลว่าคืนนี้ช่างแปลกประหลาดจริงๆ ก็ได้นะครับอันนี้ก็ไม่ได้ผิดนะแล้วก็เป็นคำแปลคำหนึ่งที่สามารถเลือกมาใช้ได้ส่วนผมก็เลือกใช้ว่า คืนนี้ช่างผิดปกติจริงๆ ก็เลือกใช้คำนี้ครับ อันนี้ก็เป็นซังโก ให้นะครับแต่เนื่องจากแค่นี้มันก็สั้นเกินไปใช่ไหมฮะผมก็เลย เดี๋ยวนะ จริงๆแล้ววันนี้ ผมมี อีกคำหนึ่งนะครับ มันจะเขียนอยู่ข้างล่างนี่แหละครับ ลองไปดูนะครับ ข้างล่างก็本当に今夜はどうかしているแล้วก็อีกคำหนึ่งก็คือ言われてみればその通りだนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นคำที่สอง ที่เราจะมาดูกันในวันนี้言われてみればその通りだนะครับอันนี้ก็เป็นฉากที่ต่อเนื่องจากเมื่อสักครู่เลยนะครับรู้สึกว่าผิดประหลาดแล้วทุกคนก็มาคิดกันว่านะครับ เป็นอะไร แล้วก็ นะครับมีคนมาพูดถึง ซากากุจิซึ่งเป็นแฟนเก่าของพี่สาวคัตสึระหรือพระเอกของเราเนี่ยนะครับ ก็ เขาก็บอกว่ามันมีการ ใครจะคาดถึงว่านายกับพี่จะแลกห้อง กัน นะครับน้องสาว ไม่ใช่น้องสาวพี่สาวของพระเอกเนี่ยนะครับหรือน้องสาวของคนตายนั่นเองเขาก็บอกว่าเขาก็บอกกับแฟนเก่าว่า ซากากุจิเนี่ยแรกๆเขาจะไปอยู่เรือนเล็กนะครับแล้วทำไปทำมาเนี่ยกลายเป็นว่าพอพบศพแล้วแรกๆทุกคนคิดว่าซากากุจิตายซะด้วยซ้ำแต่พอดูไปดูมากลายเป็นว่าคนที่ตายเนี่ยคือพี่ชาย ของพระเอกครับ ซึ่งก็เป็นตำรวจด้วย แล้ว ก็เลย นะครับ ใครจะไปคาดและใครไปคาดว่านาย ในซากากุจิเนี่ยนะครับกับพี่นี่น้องสาวเป็นคนพูดนะครับว่าพี่ก็คือพี่ ทาดาชิซึ่งเป็นตำรวจนะครับจะแลกห้องกัน พอแลกห้องกันแล้วก็เกิดเหตุฆาตกรรม นะครับขึ้นมาหรือว่า บางทีอาจจะดูว่าเป็นฆ่าตัวตายก็ได้นะครับหรือว่าเป็นการฆ่าตัวตายหรือเป็นฆาตกรรมกันแน่นะครับแต่ชื่อเรื่องบอกว่าฆาตกรรมนะครับอันนี้สปอยหรือเปล่าไม่ทราบนะครับก็เลยมีคำนี้นะครับ อีกคนหนึ่งก็มาพูดว่า อิวาเรเตมิเรบะโซโนโท คำนี้นี่แทบจะไม่มีคำศัพท์ใหม่เลยนะ you ที่แปลว่าพูดก็เป็นอิวาเรเตนะครับซึ่งเป็น passive voice ถูกพูด มิรุนะครับมิรุนี่นอกจากจะแปลว่าดูแล้วยังแปลว่าลองได้นะเตมิรุนี่หมายถึงลอง มิเรบะแปลว่าถ้า นะครับ ถ้าลองถูกพูด ก็ เป็นไปตามนั้นโซโนโทริก็คือเป็นไปตามนั้น ใช่อย่างนั้น นะครับ ถ้าลองถูกบอกก็เป็นไปตามนั้นอันนี้คือแปลตรงๆเลยซึ่งจะเห็นได้ว่า แปลตรงตัว ไม่รู้เรื่องเลย ใช่ไหมครับ ถ้าลองถูกบอกก็เป็นไปตามนั้น อันนี้ไม่รู้เรื่องจริงๆเลยนะครับแล้วควรจะแปลว่าอย่างไร ก็คือมีคนบอกว่าใครจะไปคาดถึงว่านายกับพี่เนี่ยนะครับจะแลกห้องกัน คนที่เห็นด้วยนะครับก็ พอมีคน บอกมาอย่างนี้ นะครับก็คือถูกบอกพอลองถูกบอกก็คือมีคนบอกมาอย่างนี้ก็รู้สึกว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วจะใช้ คำศัพท์อะไรนะครับจริงๆก็คือ พอได้ยินก็ได้นะครับ ได้ยินอย่างนี้หรือว่า พอมีคนพูดอย่างก็รู้สึกว่าใช่ นะ ประมาณนี้นะครับความรู้สึกของความหมาย ก็คือถ้า ลองมีคนมาพูด นะครับ ของภาษาญี่ปุ่นเขาจะ ก็ฉันมีคนบอกฉันฉันก็เลยถูกบอก อันนี้เป็นลักษณะของภาษาญี่ปุ่น แต่คนไทยเราจะไม่บอกนะก็ว่ามีคนมาบอกก็คือมีคนมาบอก ไม่ใช่ถูกบอกแน่ๆนะครับก็คืออย่างที่บอกไปหลายครั้งแล้วเวลาแปล ไทยเป็นญี่ปุ่นให้คิดแบบคนญี่ปุ่นเวลาแปลญี่ปุ่นเป็นไทย ให้คิดแบบไทยเพราะฉะนั้น คนไทยไม่มีคำว่าถูกบอกแน่นอนนะครับโดยเฉพาะภาษาไทยนี่ passive voice หรือรูปถูกกระทำเนี่ย จะไม่ค่อยใช้ จะใช้เฉพาะในกรณีที่เป็น สิ่งที่ไม่ดีอย่างเช่นถูกฆ่า นะครับถูกทำร้ายอะไรอย่างเงี้ยนะครับจะใช้แต่ถ้าเป็นกรณีอย่างเงี้ยนะครับ เราก็มักจะต้องผัน ให้มันเป็น ไม่ใช่ passive voice ก็คือ 言われて ก็คือมีคนมาบอก ภาษาไทยเราก็ต้องหาประธาน ของคำว่า you มาให้ได้นะครับ พอมีคนมาบอกก็รู้สึกว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆก็พอจะใช้ได้ใช่ไหมครับ มีใครมีไอเดียมากกว่านั้นไหมครับถ้าใครที่ดูย้อนหลังอยู่นะครับตอนนี้ก็ลอง stop หยุด คลิกแล้วก็ลองเขียนคำตอบดูนะครับแล้วดูซิตรงกับผมไหมนะครับของผมนี่ก็คิด จริงๆแล้วตอนนี้ก็คำว่า 言われてみれば เนี่ยนะครับผมแทบจะแปลอย่างนี้ทุกครั้งเลย แปลอย่างนี้คือแปลอย่างไง ก็เฉลยแล้วแล้วกันนะครับเพราะว่า ถ้าใครเข้ามาดูไลฟ์สดนะครับจะลอง challenge ดูก็อาจจะเขียนก็มาก่อนว่าจะลอง challenge ดูจะได้รอนะครับ แต่ถ้าไม่ challenge ก็จะเฉลย แล้วนะครับ ก็ ผมไม่มีแล้วมั้งครับ ติ๊กตอกติ๊กตอก เขียนเข้ามาก่อนก็ได้นะครับว่าจะลอง challenge ดูแล้วค่อย แปลตามมาทีหลังจะได้รอแต่ถ้าไม่เขียนก็เฉลยแล้วกันนะครับ จะว่าไปก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ 言われてみれば ระยะหลังเนี่ยผมจะแปลอย่างนี้เสมอเลยไม่เหมือนคำเมื่อสักครู่นะครับ ในส่วนของคนโตนิพงเยว่า どうかしているどうかしている เนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้ว ย้อนกลับไป どうかしている เนี่ยนะครับ เฉพาะประโยคนี้ที่ผมแปลว่าผิดปกตินะครับปกติแล้วเนี่ยมักจะแปลว่าเป็นอะไรไปแล้ว ซะส่วนใหญ่นะครับมักจะแปลตัวนี้ มักจะแปลว่าเป็นอะไรไปแล้ว ชอบแปลว่าเป็นอะไรไปแล้วซะมากกว่า นะครับ แล้วก็จริงๆแล้วใน Facebook ผมนะครับพฤหัสหัดแปลภาษาญี่ปุ่น Facebook พอลงเรื่องนี้ว่าจะพูดด้วยสำนวนโดกัสเตอิรุเนี่ยนะครับก็มีคนส่งมาบอกว่าเป็นบ้าไปแล้วก็ใช้ได้นะครับ คือคืนนี้เป็นบ้าไปแล้วจริงๆ ก็ได้นะครับเพราะว่ามีคนตายมีคนหายสาบสูญ ก็น่าจะเป็นบ้ากันจริงโดกัสเตรุก็ มีสามารถแปลได้ด้วยสำนวนต่างๆมากมายอย่างที่บอกไปแล้วสำนวนใครสำนวนมันจริงๆนะครับปกติถ้าอยู่ในเครื่องหมายคำพูดเนี่ยนะครับก็จะเป็นบ้าไปแล้วเป็นอะไรไปแล้ว ได้ นะครับแต่กรณีนี้มันเป็นบทบรรยายผมก็เลย ปกติใช้คำว่าเป็นอะไรไปแล้วเนี่ย ครั้งนี้ก็เลยไม่ใช้นะครับไปใช้คำว่าคืนนี้ช่างผิดปกติจริงๆแทนนะครับ ส่วนคำว่าอิวาเรเตมิเรบะโซโนโทริดะผมก็แปลว่าจะว่าไปก็เป็นอย่างนั้นจริงๆคำว่าอิวาเรเตมิเรบะนี้ก็สำหรับผมนะคนอื่นจะใช้อะไรก็แล้วแต่สำหรับผมชอบใช้คำว่าจะว่าไป ก็คือไม่ต้องมีประธานใช่ไหม ไม่ต้องมีประธานแล้วก็ แทนคำว่าอิวาเรเตมิเรบะนะครับก็ได้นะครับ มันก็แสดงอารมณ์ ที่มันใกล้เคียงนะครับถึงแม้คำแปลมันจะไม่ตรงซะทีเดียวแต่สิ่งที่ผู้อ่านอยากได้คืออารมณ์ อารมณ์ร่วมอารมณ์ที่ไปในทิศทางเดียวกับภาษาญี่ปุ่นเพื่อที่คนอ่านก็จะได้อารมณ์เดียวกับอ่านต้นฉบับอันนี้คือสิ่งที่ผมมุ่งสู่แต่บางครั้งก็ทำไม่ได้ นะครับมีหลายประโยคหลายครั้งทีเดียวที่นึกคำไม่ออกนะครับ ก็ต้องอยู่ที่ประสบการณ์ที่สั่งสมแล้วก็คำศัพท์ที่เราสั่งสม นะครับ ก็ต้องอ่านหนังสือเยอะๆนะครับ ก็จะได้คำศัพท์ ใหม่ๆขึ้นมาเก็บเอาไว้ในคลังสมอง แล้วก็งัดออกมาใช้ ในเวลาแปลนะครับเราอ่านแล้ว ตีความ ทำความเข้าใจกับประโยคนั้นแล้วจะใช้คำภาษาไทยอะไรที่ให้อารมณ์ เดียวไม่ใช่ความหมายเดียวกันครับถ้าความหมายเดียวกันก็คงแปลว่า นะครับ ถ้าลองถูกบอกก็เป็นไปตามนั้น อันนี้ผิด นี่ไม่เอา เดี๋ยว ลบยังไง ไม่มีคำว่าคืนนะครับ ถ้าลองถูกบอกก็เป็นไปตามนั้น ก็ไม่ได้ อ่านแล้วไม่ได้อารมณ์สักเท่าไหร่เลยแล้วก็ความหมายถึงแม้จะตรงความ หมายแต่ก็อ่านเป็นภาษาไทยแล้วรู้สึกแปลกๆใช่ไหมครับ ก็นั่นคือสิ่งที่เราไม่ต้องการเราต้องการอ่านแล้วได้อารมณ์ร่วมอารมณ์เดียวกับอ่านภาษาญี่ปุ่นเพราะฉะนั้น ในครั้งนี้สำหรับผมก็จะสรุปคำว่าจะว่าไปก็เป็นอย่างนั้นจริงๆครับ ก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ การหัดแปลภาษาญี่ปุ่นในครั้งนี้ผมก็พยายาม จะนะครับ แนะนำ วิธีคิดนะครับแนวทางในการแปลนิยายญี่ปุ่นอย่างนี้เสมอเลยนะครับ ถ้าชอบอะไรแบบนี้ก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพราะว่าจะทำให้ มีกำลังใจแล้วก็จะได้จัดต่อไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ ถ้าไม่มี คำถามแล้วนะครับวันนี้ก็สุขสันต์วันตรุษจีนนะครับจริงๆแล้วยังอยู่ในช่วงตรุษจีนที่เขาบอกว่ามี3วันอย่างที่นครสวรรค์เขาก็จะมีการแห่ ชิวสี่หรือวันที่4ของตรุษจีน ซึ่งก็ตรงกับ น่าจะตรงกับวัน พุธพฤหัสศุกร์เสาร์นะครับ แล้วก็ ไปดู ย้อนหลังกันด้วยครับ คลิป ประมาณ 400-500 คลิปแต่ที่แล้วก็ ช่วยกัน ดูด้วยครับคลิปตรุษจีนก็เป็นในรูปของช็อตครับซึ่งก็สามารถติดตามเช่นเดียวกันใน channel พฤหัสหัดแปลภาษาญี่ปุ่นนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ จบกันไปครับสวัสดี